ครับในเรื่องของทีเราที่แบบอาเลยเริ่มต้นเป็นเราสคนแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายทำทุกอย่างกอนก็แล้วเนไงบ้างใช่แล้วครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับที่พวกเราได้มาบวงสวงก็หวังว่าหลังจากวันนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆขอให้ทุกอย่างราบรื่นครับครับก็สําหรับผมก็มีถ่ายอานุนไปแล้วนะฮะบางส่วนนะฮะก็วันนี้ก็เป็นเลิก ยามยามดีออของการพวงสวงนะฮะ <c oughs> ก็ขอให้ผมก็ขอขอพ่อไปแล้วฮะว่าขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาแต่อุปสรรคก็จะกระจายหายไปห,หมดเลยฮะอันนี้คือที่อธิที่าดเมื่อกี้ภาษาเขียนขาดทีานานมากนานมากเพราะว่าหลายเรื่อง <c oughs> <c oughs> ไม่ขอหมือนไหครั้กานี้ไม่ขอหลายเรื่องอันนี้คือการพวงสวงซีรีส์เราจะไม่ขอเรื่องอื่น ใช่ครับส่วนถ้าเรื่องหวยแล้วเรื่องอื่นเนี่ยเรามีที่ของเราอยู่แล้วเรามีแหล่งของเราอยู่แล้วเป็นหลังไมอกันกรเดิ่งนะโอเคได้เลยถามก่อนว่าระหว่างั้งแต่ที่ประกาศมาถึงวันนี้ตื่นเต้นมากไหมแค่ไหนตื่นเต้นมาครับเพราะว่าเพิ่งประกาศนี่กี่วันครับผมแล้วก็กระแสตอบรับก็โอเคครับผมมีคนให้ความสนใจแบบเยอะมากเห็นแบบยอดทวิตเป็นแบบแสนอย่เงี้ยครับผมก็ให้เป็นสูงสุดของเราทั้งสองคนแล้วครับผมใช่ครับก็ตอนที่ประกาศคือแบบ ลู้มากผมเนี่ยตอนนี้กำลังจะอาบน้ำสายมีหย่อนเนื้อตัวเลยตื่นเต้นไม่ไม่ได้ฟิลนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรองี้แล้วอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้รับบทบาทเป็นผู้หลักด้วยก็เยลยแบบทำให้ตื่นเต้นเป็นพิเศษครับแล้วก็แบบตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆครับวันนั้นอาบน้ำแบกกันยังไงบ้างครับพี่แรมแบบว่าตื่นเต้นดีใจกับพวกเราทุกทุกคนก็ดีใจครับผมที่ก<ช>็มีเห็นหลายๆคนเชียร์ให้เราแบบ ได้ได้เล่นซีรีส์แบบเป็นผู้หลักครับผมก็คาคนดีใจแบบจำนวนมากถ้าเราเป็นคนต่อที่เราได้รับกันในเรื่องนี้กันก่อตัวใครบ,บ,ใบ้างครับเขาผมเนี่ยบทบาทผมคือเล่นเป็นพิจิตนะครับก็จะเป็นคนกลางร,ระหว่างค,คิงเอื้อคนกลางสําหรับทุกเรื่องฮะก็จะอยู่ระหว่างกลางตลอดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนนี้ก็เข้ามาผมก็ในบทบาทของผมเนี่ยก็จะเป็นคนกาคลางคาแรคเตอร์เนี่ยจะเป็นคนที่คิดบวก เป็น energy ที่บวกๆหมดเลยไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่คิดบวกเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับผมผมรับบทเป็นน้องไม้ครับผมน้องไม้ก็เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศนะครับก็เข้ามาในออฟฟิศก็ได้พี่เจดเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลครับผมคอยสอนงานคอยคอยโคง,งานให้ครับผมก็น้องไม้ก็จะเป็นคนที่ ที่สดใสล่าเริงครับผมเป็นสุภาพบุรุษหล่อใจดีครับผมอันนี้คือพูดถึงตัวเองฮะมันมันมันถึงน้องไม้แต่แต่มันร้องเองด้วยใช่ไหมใช่ไหมใช่เวลาครับแบบนี้ใช่ใช่ถึงแล้วเนี่ยก็มันแตกต่างจากเรื่องที่แล้วเนาะนี่เดี๋ยวเราจะไงบ้างโอ้โหแต่คนนี้ไม่ปัดนปืนไหรือไงสำหรับผมแตกต่างกันแบบมากๆเลยครับแตกต่างมากๆครับแล้วก็ พอรู้รู้ว่ามันแตกต่างมากเนี่ยเราก็ได้แบบทำการบ้านที่แบบต้องทำการบ้านมากขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเลยฮะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นคู่หลักของเราด้วยแล้วก็เลยทําจากที่ทําแบบโฟกัสเยอะอยู่แล้วเแเราต้องแบบรอบครอบม,มากขึ้นพยายามให้แบบพยายามเก็บรายละเอียดมันให้เยอะที่สุดอะครับใช่ตั้งใจสุดสุดครับระบอกเลยว่าแตกต่าง,งมากครับว่าจริงๆผมก็มีตอนนี้ น่าจะเป็นเรื่องที่สมของผมก็แต่ละแต่ละเรื่องก็ต่างกันหมดเลยก็ต้องใช้เวลาในการแบบทําความเข้าใจกับคาแรคเตอร์มากพอสมควรตอนนี้คือตอนนี้ยังไม่มีถ่ายครับผมแต่ก็เราก็เหมือนทําการบ้านแบบวิเคราะห์คาแรคเตอร์แ,รอรแ,แล้วก็พยายามอ่านอ่านนิยายครับผมตอนนี้ก็อ่านได้ประมาณหนึ่งแล้วครับแต่ทีนี้ก็คือยัมีเข้าเข้าสิทธิ์ในบางดาวน์หลดเข้าไปข้านเยอะเหมือนกันครับเข้าไปแล้วครับเป็นยังไงบ้างพอเข้าไปสอบเบาทแล้วใดๆอ๋อ เป็นยัง,นยงไงบ้างก็เอาตอนแรกๆตอนที่วันแรกเนี่ยก็ยังแบบยังไม่ได้ชินอะไใช้เวลาในการถ่ายเนี่ยค่อนข้างแบบแบบเยอะหน่อยเพราะเรามีแก้บ้างอะไรแบบมันอาจจะยังไม่ใช่แล้วก็คลื่กับมาพี่พิชีก็เลยให้ทําใหม่ทําใหม่จนบันได้เลยครับใช่ซึ่งวันถ่ายแรกๆเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันครับยากแล้วก็เพราะอยากยาเป็น มันมันมันคนละคาแรคเตอร์ด้วยแล้วก็เลยแบบเราอาจจะยังไม่ชินในชีวิตประจำวันแล้วก็ยังยังไม่ใช่แบบอะไรอ่าเงี้ยเราก็เลยต้องแบบทำกันบ้านเยอะแล้วก็พี่ชีก็บอกว่าเอออันนี้อาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ตรงที่แบบต้องการแล้วก็ทําใหม่เพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาตอนช่วงแรกๆค่อนข้างแบบเยอะนิดนึงเลยครับสำหรับผมนะ ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันมาตออกงานด้วยแล้วก็มีหลายงานด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางคนตอนนั้นยังยังไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยเราเราก็มีเป็นสำหรับซ้อนๆนะจะต้องไถ่าย <c oughs> เขาเป็นเรื่องหลังกันเราต้องแอบหลบๆปนะ่ะเบื้องหลังไม่มีหลบแต่ว่า <c oughs> แต่ว่าเวลาคนถ่ายเขาอาจจะเขาอาจจะหลบๆบ้างเราก็หลบครับจะมีใครถ่ายสตอรี่อะไรใช่ใช่ก็มีหลบหลบอ่าถามดีกว่าเราคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะ ว่าคาดวหวังอยู่แล้ว<ม>ครับผมเพราะว่า <ๆ S 2> มีแฟนๆทั้งแฟนๆซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็แฟนนิยายคือมีแบบเยอะมากก็ก็จะบอกว่าพวกเราจะตั้งใจแบบทำกันบ,บ้านอยางครับผมก็อยากให้ทุกคนฝากอยากฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทั้งพวกเราทีมนักแสดงทีมเรื่องหลังแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องกับซีรีส์ทุกคนครับผมครับขอประโจดแบบขอจอีครับคาดหวังไรกันบ้างครับค่อนข้าง คำว่าคาดหวังคาดหวังครับเพราะว่าเป็นเราได้รับได้รับหน้าที่แล้วหรือว่าได้รับโอกาสแล้วเราก็เลยมันเป็นผลงานของเราด้วยก็ทําเต็มที่แน่นอนครับจากนี้เนอะเดี๋ยวเ,เราก่อจะไ้ดูน่าจะตอนต้นหนึ่งมีหน้าระหว่างนี้เราจะ ็ต่าง i ใอจี IG ของแต่ละคนครับผมก็เป็น K R P ด้วยมัีครับทวิตเตอร์ก็เป็นทวิตเตอร์ K R นะครับครับส่วนผม i อแล้วก็ทวิตเตอร์ชื่อว่า My Name มนัสกอร์ย์ครับคิดว่าปีใหม่นี่คือยู่ด้วยกันหรืออยู่กับแฟนคะได้น,นะคะ,ะคะิดว่าปีใหม่อยู่ด้วยกันหรืออยู่กับแฟน,ฟนอ,อยู่ยด้วยกันแล้วก็อยู่กับแฟนๆนะครับเพราะว่าเราจะมีมีแฟนมิเติ้งที่ประเทศเกาหลีครับผมใช่ครับวันที่27ธันวาคมเดือนหน้าครับผมฝากอยากฝาก ฝากงานใช่ไหมครับฝากงานแล้วก็ฝากพวกเราด้วยโอเคครับก็อยากฝากพวกเราด้วยนะครับทั้งสองคนนะครับผมก็ก็จะมีงานเดือนหน้าครับผมใครที่ว่างไปเกาหลีก็สามารถไปได้นะครับสำหรับแฟนๆที่เกาหลีก็รอที่นึงนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปเจอคุณครูชายครับแล้วก็สาหรับปีหน้าที่เป็นแฟนมีที่เกาหลีนะฮะก็สําหรับใครอยากดูนะฮะตอนนี้ บัตรบัตรได้หมดแล้วแต่ว่ามีมีลายครับมีหลุดแล้วตอนนี้มีหลุดด้วยถ้าถ้ามีหลุดก็อยากให้ทุกคนรอติดตามหรือว่าลองลองลองเข้าไปติดตามอยากให้หลุดนะต้องเต็มใช่ไหมคไม่อยากให้หลุดหรอกก็อยากให้เต็มนั่นแหละใช่ครับอยากให้ทุกคนไปดูกันเพราะว่าเออสปอยนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ครับก็คือเออโชว์ทั้งหมดนี้มันเป็นโชว์ใหม่แบบ เยอะเยอะเลยเยอะๆเลยครับประมาณ80%เปเลยครับถ้าเป็นโซนโชว์ใหม่แล้วก็คิดว่าทุกคนยังยังไม่เคยเห็นผมเอ่อในแบบนั้นอะไรอย่าเงี้ยโชว์เฮ้ยเฮ้ยจะโดนแล้วเฮ้ยนั่นแหละครับก็อยากได้คนเกือบหลุดมีเอ้ยเดือนหน้านะครับแล้วก็มีออนไลน์ด้วยนะฮะใครที่ไม่ว่างไปก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับผมครับผมมีอีกเรื่องนะครับเกือบลืมอันนี้สำคัญเหมือนกันครับผมครับ เดือนหน้าเราจะมีนิ่งเฮียต่อพิเศษนะครับก็อยากให้สากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับผมบอกเลยบอกเลยว่าบอกเลยผมไม่กล้าพูดเลยบอกเลยว่าคู่เราก็ก็ไม่เบานะเราจะได้เห็นมากขึ้นละกันครับผมใช่ครับเดือนหน้าวันไหนครับปักวันหรอยังคะยังไม่ได้บยังไม่ได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับแต่เดือนหน้าแน่นอนครับ